อันนี้ขอเป็นคำถามสุดท้ายในช่วงเบรกนี้ก่อนนะคะ ก็คือน้องถามว่า น้องฟ้าเนี่ยมีวิธีการเลือกหนังสือที่เอามาอ่านเตรียมตัวสอบยังไงนอกเหนือไปจากหนังสือที่เรียนในห้องอะค่ะ
คืออาจจะเป็นว่าผมโชคดีอย่างหนึ่งด้วยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมเรียนพิเศษแล้วก็พอเรียนพิเศษเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าไอ้หนังสือที่เรียนพิเศษเนี่ยมันดีดี ผมก็เลยอ่านแต่ไอ้หนังสือเรียนพิเศษเล่มเดียวคือจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือทั้งโลกเนี่ยมันเหมือนกันหมดหนังสือทั่วหนังสือเตรียมม.ต้นทุกเล่มเนี่ย
มันเจ๋งมากเลยนะ อ๋อ
มันก็ต้องเขียนเนื้อหาเหมือนกันหมดทุกเล่มละเพราะว่าถ้ามันเขียนเนื้อหาน้อยกว่าคนอื่นก็ทำไม่ได้เนื้อหามากกว่าคนอื่นก็เกินไป
ค่ะ ค่ะมันก็มีอยู่แค่นี้
นั่นเนี่ย ก็คือมัน ก็มีเนื้อหาหลักอยู่เท่ากันทุกเล่มนะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่เราเองว่าเราชอบเล่มไหนถ้าเกิดว่าเราเรียนเล่มนี้มาแล้วเราตั้งใจเรียนกับไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยแล้วเราก็โน้ตอะไรไว้ในนั้นเยอะแยะเลยแล้วเราก็ทำอะไรที่แบบสมบูรณ์มากในนั้นเปิดทีไรก็เข้าใจอ่านทีไรก็จำได้ว่ามันมีอะไรในนั้นบ้างเนี่ยก็ใช้เล่มนั้นไปเล่มไหนไม่สำคัญนะครับเพียงแต่ว่าอย่างสมมติถ้าหนังสือเรียนพิเศษที่เรียนที่นี่เองหรือที่ไหนก็ตามถ้าเกิดว่าสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ยึดเล่มนั้นเป็นสรณะว่าฉันจะใช้เล่มนี้
ค่ะ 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 อืม เล่มนี้ส่วนตัวเราเลย
ครับหรือถ้าเกิดว่าคนพบว่าเล่มนี้มันไม่พอก็ไปหาเล่มอื่นมาเติมบ้างก็ได้แต่ก็เติมเป็นเรื่องๆมันไม่ได้เติมทุกเรื่องตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหนังสือที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นหนังสือที่ได้ที่ใช้ในการเรียนแล้วหนังสืออีกส่วนหนึ่งก็คือหนังสือโจทย์หนังสือโจทย์ก็ไปซื้อหนังสือโจทย์เก่ามาทำอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะโอ้น่าสนใจมากพี่เชื่อว่าน้องๆในที่นี้และน้องๆทางบ้านนะคะได้รับข้อคิดมากเลยจากพี่ฟ้าของน้องๆนะคะถ้างั้น เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็ เดี๋ยวช่วงหน้ามาสนทนากับพี่ฟ้าต่อในหัวข้อเรียนม.ปลายอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะอันนี้เป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งจากตะกี้เราม.ต้นเกือบๆเข้าม.ปลายนะคะต่อไปสู่ช่วงหน้าเป็นช่วงที่ สำคัญมากของเราแล้วคือช่วงม.ปลายเลยเดี๋ยวให้เราพักกันสัก5 นาทีนะคะขอบคุณมากค่ะ